ที่เราเห็นทุกวันนี้เป็นสิ่งที่เราฝันไว้เมื่อสัก 30 ปีที่แล้วว่า เราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะมาอยู่สวนแล้วเราก็กัดไม่ปล่อยเราก็โฟกัสในสิ่งที่เรา plan แล้วเราได้เห็นค่ะในวันนี้ สวัสดีค่ะชื่ออรพินพิทักษากรค่ะ ยายน้อยนะคะอายุ 65 ปีค่ะทำสวนชื่อสวนสระแก้วอยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ตอนที่เราทำงานบริการบนเครื่องบินนะคะมัน ผลของความตั้งใจทำงานของเราเนี่ยมันเห็นโดยจบเที่ยวบินก็คือว่าพอจบเที่ยวบินปุ๊บเรายืนอยู่ที่ประตูแล้วผู้โดยสารก็บอกว่า ขอบคุณนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาบินคาเทแปซิฟิกอีกนะอันนั้นเป็นความสำเร็จแหละเป็นความสุขและความสำเร็จนะคะแต่เป็นชาวสวนเนี่ยก็ต้องมีความเพียรต้องใช้ความเพียรหรือว่าใช้ความขยันเนี่ยเป็นเหตุแล้วเราต้อง ปล่อยวางเป็นผล ก็คือวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วแต่มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างทั้งธรรมชาติเนาะ ทั้งผู้รับประทานทั้ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นเราอาจจะดูแลต้นไม้เดือนกันยาใช่ไหมคะ แต่ผลที่เราจะได้เนี่ยมันจะได้ประมาณเมษา เราก็จะต้องใช้ความเพียรเป็นเหตุเฝ้าดูเฝ้าสังเกตดูแลเขาเหมือนสิ่งมีชีวิตแต่ผลที่ได้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางทำใจให้ได้ น้ำท่วมขึ้นมาหรือว่าพายุมาคืนนึงแล้วก็มะม่วงหล่นหมดทั้งแปลงเลยก็ต้อง ใช้ความปล่อยวางเป็นผลแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขามีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่าคนที่สำคัญที่สุดหรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะว่าวันนี้เราทำให้ดีที่สุดนะวันนี้เราทำให้ดีที่สุดนะแต่ว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ ต้องปล่อยวางเนาะ ภูมิใจที่ข้อ 1 ผลไม้ชนิดนี้สามารถหาเงินเข้าประเทศได้ 2 ผู้บริโภคคนไทยอะค่ะก็ได้ทดลองชิมแล้วก็ได้รับประทานของที่ปลอดภัยแล้วก็รสชาติเป็นที่ยอมรับในราคาที่เป็นเหตุเป็นผลความภาคภูมิใจมากๆก็คือคนที่อยู่กับเราค่ะเด็กๆที่อยู่กับเราเนี่ยเราบอกเขาตั้งแต่แรกว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันนะคือ1เนี่ยเราต้องกินดีนะ2อยู่ดี3มีเงินเก็บแค่3อย่าง ตอนนี้ทำได้ประมาณ2 ครึ่ง <laughs> บรรลุเป้าหมายแต่อย่างน้อย2 ใน 3ก็พอได้อยู่ค่ะ ในทุกช่วงชีวิตนะคะ มันมีความสุขได้ทั้งนั้นเพียงแต่เราหาเขาให้เจอ ถ้าทำอะไรที่มันมีความสุขก็มุ่งมั่นกับสิ่งนั้นเถอะค่ะเพราะว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอ่ะมันต้องการทำอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขและความสุขที่แท้จริงก็คือสำหรับน้อยในว่าความสุขที่แท้จริงคือเป็นความสุขที่เราทำขึ้นมาเองได้ความสุขที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาผู้อื่นที่จะมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรที่ มันมากมายนัก เอาแบบว่าสุขง่ายทุกข์ยากอะค่ะ